เลี้ยงดูปูเสื่อญาติไปซื้อของดีใช้บำรุงบำเรอตัวเองเนี่ยเป็นบาปเป็นความชั่วไหม เออกูละถือนักหนาเชียวละ แม่กูถึงต้องนั่งขายน้ำอยู่ทุกวันนี้ไง เอาจริงๆกูไม่เอาเงินชาวบ้านไปให้แม่กูกินหรอกไม่ให้โดยเฉพาะลำพังตัวกูอะขายน้ำไปเถอะโยม ขายน้ำไปยังดีกว่าที่จะเอาเงินชาวบ้านไปทำไปกินโดยที่ชาวบ้านเขาไม่ได้เจตนาให้ เพราะนั่นคือกรรมอันหนักให้กินถ่านแดงๆซะดีกว่า พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้นะไม่ใช่หลวงปู่คิดเอาเองนะพระพุทธเจ้าบอกว่าเพราะทำไมสมัยโบราณเนี่ยก่อนที่พระเจ้าองค์ปัจจุบันจะเกิดมีภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่ากบิลละ เกิดในพระพุทธศาสนาพระมหากัสสปคือพุทธเจ้ามีนามว่าพระมหากัสสปบวชเข้ามาเนี่ย โอ้โหเป็นอรหันต์เป็นอริยเจ้าประกาศตัวเองแล้วก็ได้ลาภสักการะเทศสอนใครก็ โอ้ใครก็เชื่อถือมีคนติดมากเพราะพูดเพราะจ๋าจ้าโยมจ้าโยมจ๋าเมื่อคืนนิมิตว่าเทวดามาบอกมาบอกว่าเออจะต้องทำนั่นทำนี่เทวดามาเข้านิมิต เออพระอรหันต์นี่อาศัยนิมิตนะ ที่จริงเนี่ยพระอรหันต์เขาไม่ต้องอาศัยนิมิต พระถ้าเป็นอรหันต์เนี่ยเทวดาจะไม่กล้ามาแตะอรหันต์ไม่กล้ามาบอก เพราะอะไรก็เพราะพระอรหันต์ท่านมีทิพโสตะทิพจักสุ มีสัมผัสทิพย์แม้แต่อรหันต์ชั้นที่ไม่มีฤทธิ์เช่นสุขวิปัสสโกก็มีญาณปัญญาอย่างรู้ได้ไม่ต้องอาศัยเทวดามาบอก ถ้าอาศัยเทวดามาบอกอรหอยไม่ใช่อรหันต์ เนี่ยเทวดาจะไม่ไปเปิดพระสุตตันปิฎกดูพระชาดกดูพระวินัยดูไม่มีเทวดาคนไหนกล้ามาบอกพระอรหันต์ ยกเว้นว่าจะมาขอบุญจากอรหันต์ มีอยู่แต่ว่าเทวดาแม้แต่พระ อินทร์ยังต้องแปลงกายเป็นมนุษย์มาขอบุญจากอรหันต์ แต่เพราะฉะนั้นอรหันต์ไม่มีนิมิต ถ้าจะเป็นนิมิตก็เห็นว่าสัตว์กำลังตกทุกข์ได้ยาก เออนี่เปรตนั่นอสุรกายมีโทษภัยจากการทำเวรกรรมเช่นนี้เช่นนี้ เพราะฉะนั้น กบิลภิกขุก็เหมือนอย่างเงี้ย เอาเงินชาวบ้านมาเสพ เอาแม่กับน้องสาว ไปเอาเงินชาวบ้านไปเลี้ยงแม่เลี้ยงน้องสาวเลี้ยงญาติร่ำรวยรุ่งเรืองโอ้เห็นท่ามันอาชีพนี้จะดีก็เลยมาบวชทั้งครอบครัวตระกูลส่วนพี่ชายเนี่ยเป็นอรหันต์แท้ๆท่านบวชแล้วท่านก็เข้าป่า แล้วก็เห็นน้องสาวกับแม่น้องชายเมาในลาภที่ได้มาเตือนก็ไม่ไม่ฟังแถมยังขับไล่ท่านยังโง่งี่เง่าเป็นควายไม่รู้เรื่องอะไร ผมมารู้มากกว่าท่าน อยู่ป่าไปเถอะ แล้วก็ตัวเองก็เสพความสุขเอาเงินชาวบ้านมาทำประโยชน์ถึงวันนี้ก็ยังไม่พ้นจากอเวจีเลย ขี่ศาสนาแล้วเนี่ยอยากรู้ว่ามีจริงไหมก็ลองไปเที่ยวดูดิในอเวจี เดี๋ยวก็รู้ แนะนำเอาเราหอยเขาลองไปดูว่าลองไปดูที่อเวจีเผื่อเจอเพื่อนเก่า นะเพราะฉะนั้นโอตปะความกลัวบาปเนี่ยที่จะไปแตะต้องลาภสกการะหรือทำผิดชั่วหยาบทั้งต่อหน้าและหลังทำไม่ได้ ข้อที่แปด พหุสัจจะ เห็นอยู่รู้อยู่เข้าใจอยู่ในผลการปฏิบัติคือเป็นผู้รู้จริงทำได้จริงเห็นผลจริงและความจริงอันนั้นเป็นที่พึ่งของตนและคนรอบข้างได้จริง เรียกว่าเป็นพาหุสัจจะ หลวงปู่จึงมาเขียนบทสโลกบทนี้ไว้เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนว่ารู้จริงไม่ต้องจำทำได้มีประโยชน์รู้ไม่จริงถึงจำทำไม่ได้มีแต่โทษเพราะสมัยนั้นเขามีอรหันต์เกิดเยอะไง อรหันต์อะไรบ้างอรหังยันตะอรหังพุทโธภวรณาอาหังอรหังอะไรนะ นิกรสมัยนั้นอุ้ยต่างคนต่างเป็นอรหันต์ทั้งนั้น เราก็เลยอยู่ในถ้ำก็สมเพศเพราะเห็นอัตภาพอรหันต์แล้วจบไม่สวยทุกคงทุกตัวเลย แต่ละตัวนี้จบไม่สวยทั้งนั้นเลยก็เลยเขียนว่ารู้จริงไม่ต้องจำทำได้มีประโยชน์รู้ไม่จริงถึงพยายามจำแต่ทำไม่ได้ก็เกิดโทษ ในเขียนไว้เมื่อสามสิบปีก่อน ข้อที่เก้าวิริยะความภาคเพียร พระอริยเจ้าเนี่ย เป็นอริยเจ้าแล้วก็ยังไม่วายต้องเพียร พระอรหันต์จริงๆเนี่ยเขาเห็นโลกเป็นเหมือน เหมือนอะไรเหมือนหลุมขี้ เพราะอะไรมีคำกล่าวของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเอถะปัสสติมังโรกังจิตตังลัตถูลัตราชาลัตถูปมังยัตถะภาราวิสีทันตินัตถิสังโฆวิชานาตังสูทั้งหลายจงมาดูโรคนี้อันตการดุจราชรถที่พวกคนเขาหมกอยู่ แต่พวกผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ พระอรหันต์ต้องรู้ไหม พระเป็นพระอรหันต์นี่ต้องรู้ไหม เอาเมื่อรู้แล้วจะต้องไม่คล้องอยู่ในราชรถนี้คือต้องไม่ยุ่งอยู่กับโลก ต้องไม่พัวพันอยู่กับเรื่องของโลกต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับกามคุณทั้งหลายต้องไม่ใส่ใจต่อเหตุปัจจัยทั้งปวง เพราะนี่คือคำสอนพระพุทธเจ้า ใครถ้าเรียนนักธรรมเอกต้องท่องบทนี้ได้เพราะถ้าท่องไม่ได้ก็สอบไม่ได้ เพลินอาตมาท่องได้ ก็เลยสอบได้ เอถะปัสสติมังโลกังยะถะพลาวิสีทันตินัตถิสังโฆวิชานตังสูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตการกูท่องขึ้นใจเลยกูกลัวตกไง เอาอ่านหนังสือเองนี่ไม่ได้ไปเรียนนี่หรอก เออสมัยสามสิบกว่าปีที่แล้วอ่านหนังสือเองไม่ได้เรียนก็ต้องพยายาม เออ อ่าน ต้องเรียนต้องท่องไว้ แล้วมันก็เป็นบทที่พิสูจน์คำสอนพระพุทธเจ้าว่าโลกนี้มันตการเฉพาะคนเขาคนโง่ แต่คนที่รู้จริงเนี่ยเขาเห็นเป็นเรื่องเละเทะ เป็นเรื่องเน่าเป็นหนอนขี้ เป็นหลุมขี้คนที่รู้จริงๆเขาจะไม่สนใจเรื่องไอ้รูปสวยกลิ่นหอมเสียงเพราะรสอร่อยหลุยดีราคาแพงไม่มีคนรู้จริงเขาไม่มาแตะเรื่องพวกนี้ ถ้ารู้จริงนะไอ้รู้ไม่จริงอ่ะปรีแกล้งรู้เนี่ย มันก็อย่างที่เห็น นี่เอาจิ๊บจิ๊บแค่ใบเดียวนะ เนี่ยมีเป็นหลายใบเดี๋ยวก่อน ข้อสุดข้อที่สิบยังไม่สุดท้าย สติ ควบคุมตัวให้รู้สึกตัวทั่วพร้อม นี่แค่จะเป็นอรหันต์นะ นี่ยังไม่ได้เป็นนะนี่คุณสมบัติที่กล่าวมาเนี่ยเป็นสมบัติคุณสมบัติเบื้องต้นที่จะไปเป็นอรหันต์นะถ้าเป็นแล้วเนี่ยโอ้พรุ่งนี้สบาย เขาบอกว่าจรณะคือคุณสมบัติของบุคคลที่จะเป็นพระอริยเจ้า คุณสมบัติของบุคคลที่จะเป็นพระอริยเจ้าจะเป็นแต่ยังไม่ได้เป็นนะแค่จะเป็นเฉยๆนะ สติควบคุมตัวให้รู้พร้อมทั้งธรรมพูดคิดในทวารทั้งหก จะรู้เรื่องอื่นไม่ได้ ทวารทั้งหกมีอะไรบ้างมีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ต้องรู้พร้อมหมดแค่จะเป็นนะ ข้อที่สิบเอ็ดปัญญา รู้แจ้งชัดในสรรพสิ่งทั้งปวง อย่าให้มารยาการมาหลอกล่อ และครอบงำรู้แจ้งชัดในสรรพสิ่งทั้งปวง ปัญญา แม้แม้แต่แจ้งชัดในอัตภาพของตน แจ่มชัดในอัตภาพของตนข้อที่สิบสอง ต้องได้ปฐมฌาน คนจะเป็นพระอริยเจ้าอย่างน้อยต้องมีปฐมฌานแล้วปฐมฌานนี่มันแยกแยะไหมแม้แต่อรหันต์ที่บอกไม่มีฤทธิ์ก็ต้องมีปฐมฌาน เช่นสุขวิปัสสโกเพราะปฐมฌานเป็นองคุณแห่งจิตตานุภาพ เป็นอานุภาพของจิตที่จะตั้งมั่นโดยไม่หลงอยู่ในเครื่องล่อและสิ่งเร้าทั้งหลาย ต้องได้ปฐมฌาน ข้อที่สิบสามต้องได้ทุติยฌาน ตติและจตุถึงข้อสิบสี่ข้อสิบห้า จตุตฌานเมื่อได้ฌานถึงขั้นจตุแล้วต้องประกอบด้วยมรรคมีองค์แปดประการ ได้ฌานสูงสุดแล้วต้องมาศึกษาในมรรคมีองค์แปดมีอะไรบ้างเห็นชอบดำริชอบเจรจาชอบเลี้ยงชีพชอบการงานชอบ แล้วก็ความเพียรชอบตั้งสติชอบสมาธิชอบ ได้ฌานแล้วยังต้องอยู่ในองค์ชอบทั้งแปดประการจึงจะเป็นอริยเจ้าได้ เนี่ยเอกสารอ้างอิงมาจากพระไตรปิฎก ฉบับปัจจุบัน แหมไม่ต้องอ่านหน้าเขาหรอกเอา โอ้ ปฏิบัติธรรมดีกว่าแค่นี้ก็หูอื้อแล้ว
หลวงปู่คะ สิบสามอะไรคะสิบสี่สิบห้า
อ้าวก็ทุติตติและจตุไง ทุติยฌานตติยฌานและสิบห้าก็จตุตฌานและมรรคมีองค์แปด ทีนี้ก็มี ยังไม่หมด ยังมีหลักอีกสิบประการ เรียกว่าสังโยชน์ต้องละให้ได้ เมื่อมีคุณสมบัติแล้วต้องละสิ่งสิบนี้ให้ได้สิ่งสิบนี้มีอะไรบ้างเขาเรียกว่าสังโยชน์สิบอย่าง หนึ่ง สังโยชน์แปลว่าเครื่องผูกรัดให้คล้องอยู่ในโลก มีอยู่สิบอย่างสกายทิฏฐิเห็นว่าร่างกายนี้เป็นของเรา เป็นตัวเรา มีเราเป็นใหญ่กว่าสรรพสิ่ง นี่เขาเรียกว่าเป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิ ถ้าคนที่มีปรารถนาเป็นพระอริยเจ้าถ้าเห็นว่าตัวกูใหญ่กว่าคนอื่น เหมือนกับสมัยก่อน หลวงปู่ไปธุดงค์ที่แถวเชียงดาว ตุเจ้าเสือดาวแกก็เป็นอรหันต์แกอวดว่าเป็นอรหันต์แล้วแกเหยียบพื้นไม่ได้นะถ้าเหยียบพื้นไฟจะลุกแผ่นดินจะสะเทือนเพราะฉะนั้นแกก็จะต้องไปปลูกกุฏิอยู่บนยอดไม้ พอถึงเวลาทำไงคนจะกินข้าวก็ต้องเคาะเคาะแล้วก็ให้คนส่งไปไอ้ไอ้ไอ้ส่งอะ เออก็บอกไม่ไผ่กูก็เลยเห็นคนส่งไปแล้วก็เราก็เออไหนลองทำบุญกับอรหันต์หน่อยวะ อ่า ทำบุญกับอรหันต์เขาส่งข้าวแล้ว เราก็เลยมาฉันส่งเองโยมไปเถอะ เทน้ำออกจากกระบอกกูก็ค่อยๆกรอกน้ำของกูแต่ฟองมันเยอะไปหน่อยนะปาดเอาฟองทิ้ง <laughs> แล้วก็ชักลอกขึ้นไปส่งให้อรหันต์บนยอดไม้เพราะเหยียบพื้นไม่ได้ไงไฟจะลุกท่วมแผ่นดินเหยียบไม่ได้โอ้โหอรหันต์ตรงนี้ขลังมาก สักพักเดียวพอกินข้าวเสร็จหรือไงก็ไม่รู้ อัดน้ำเข้าไปแล้วมั้ง เอือกแม่ยึด <laughs> มันด่าแม่แล้วนะใครว่าเอาเยี่ยวใส่กอกกระบอกไหมกู อ่าอรหันต์แหกปากด่าลั่นเลย อ้าวอรหันต์ไม่พูดทำไม ทำไมด่าเสียงดังจังวะ อ่ะ รุ่งขึ้นอีกวันเนี้ยวันเนี้ยเรียกวันมาฆะนี่แหละ อรหันต์จะต้องลงมาเพราะเป็นวันพระสำคัญต้องมาแสดงธรรม เอ่อมาแสดงธรรมหลังถ้ำเชียงดาวก็ชาวบ้านก็มาประมาณนี้แหละโอ้คนชอบอรหันต์มาตั้งแต่อดีตพอได้รู้ว่าอรหันต์มาก็มาอ่ะเราก็ไปนั่งฟังธรรมรูปไม่มีสัญญาไม่มีร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายโดยเฉพาะหลวงพ่อนี่นะหลวงพ่อเนี่ยเป็นชาติสุดท้ายไม่มีร่างกายแล้วร่างกายนี้เป็นสมมุติชาติต่อไปจะเป็นเดรัจฉานเป็นอะไรไม่ว่ากันแต่ชาตินี้ชาติสุดท้ายแล้ว อาจจะหลวงพ่อไม่มีอะไรแล้วตัวตนของหลวงพ่อไม่มีแล้วอาตมานั่งอยู่ข้างหลังรำคาญทนไม่ได้ หยิบไม้ฟาดปักปักตีกูทำไมวะ อ้าวไหนมึงบอกว่าเป็นอรหันต์แล้วชาติสุดท้ายแล้วนี่ไม่มีร่างกายมึงบอกตีกูทำไมวะ อ้าวจบ กูก็ต้องรีบมาไม่งั้นเดี๋ยวมันยำกูแหละ <laughs> ต้องรีบออกมา เจอมาแล้วอรหันต์เนี่ยตรงไหนจะขอให้บอกประกาศเป็นอรหันต์ไม่คนละตัว ถ้ากล้า ไม่คนละตัวเลยงัดกันมาคนละอักษรเลย เออ ขอให้บอกสู้อรหันต์มาเนี่ยหลายองค์แล้ว เออฟั่มอรหันต์มากันหลายองค์แล้วไม่งั้นขอให้บอก อ่ะมาดูต่อ เออสกายทิฏฐิเห็นว่ามีเรามีของเรายึดมั่นถือมั่น มีตัวมีตน สองวิจิกิจฉามีความสงสัยในคุณพระรัตนตรัย เดี๋ยวนี้ไม่สงสัยในคุณพระรัตนตรัยแม้ที่สุดสงสัยพุทธเจ้าขับรถได้ ถ้าสมัยก่อนมีเบนซ์ก็พุทธเจ้าก็คงขับเบนซ์ไม่ต้องเดินเออดูเขาตอบ สามศีลพัตตปามาสความถือมั่นยึดมั่นในศีลพจน์ของตนว่าวิเศษกว่าคนอื่น ละสามอย่างนี้ได้ปฏิบัติจรณะสิบห้านี้ได้จึงจะเป็นพระโสดาบัน ต้องปฏิบัติสิบห้าข้อนี้ด้วยนะ แล้วจึงจะมาละสามอย่างนี้นะจึงจะเป็นพระโสดาบันต่อมา กามราคะมีความติดใจในกามคุณกามคุณมีอะไรบ้างรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไอ้หลุยนี่มันเป็นอะไรวะหลุยนี่เป็นรูปไหม เป็นรูปหรือเป็นรส รูปเหรอ เออ ไอ้ลีมูซีนนี่มันเป็นอะไรวะ รูปเลย เออไอ้ นี่เป็นอะไรวะ เราเป็นสัมผัสเหรอ เออเป็นอะไรวะมันยังงงอยู่นะกามราคะ กามราคะ ข้อห้าปฏิฆะมีความกระทบกระทั่งในใจถ้าสามารถหยุดได้อีกสองข้อนี้ จากโสดาก็เป็น อนาคา ต่อมา รูปราคะมีความติดใจในรูปแม้กระทั่งในองค์ฌาน ต้องละ แม้ในองค์ฌานก็ไม่ได้รูปวัตถุและองค์ฌานถ้าติดใจก็ถือว่าไม่ใช่ เป็นความชั่วหยาบผิดบาป รูปราคะมีความติดใจในวัตถุหรือรูปฌาน ก็เป็นความผิดพลาด ยังไม่ได้เป็นอริยเจ้าเพราะยังละสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ข้อเจ็ดอรูปราคะแม้ที่สุดไม่ติดใจในองค์ฌานแต่อรูปฌาน ไม่ติดใจในรูปแต่ติดใจในบุญกุศล ก็ถือว่าไม่ได้ ต้องละให้ได้ ถ้าละได้เนี่ยพระโสดาอนาคาก็ ขยับขึ้นมา เอ่อโสดาสกิทาคาขยับขึ้นมาเป็นอนาคา ข้อต่อมาข้อที่แปดมานะมีความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกู มานะคือความถือมั่น อุทธัจจะมีความฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านไปเรื่อยเลอะเทอะ อวิชชาความไม่รู้พระอริยเจ้าไม่มีคำว่าไม่รู้ ต้องรู้ แล้วก็ต้องรู้ให้จริงด้วย แม้ที่สุดเรื่องใดที่ไม่รู้ถ้าเป็นอริยเจ้า ก็ต้องเพียรพยายามรู้เพราะในหลัก จรณะสิบห้าต้องศึกษาพาหุสัจจะ มีคำว่าพาหุสัจจะคือต้องศึกษาเพียรพยายามศึกษาเพราะฉะนั้นพระอริยเจ้าไม่มีคำว่าไม่รู้ต้องรู้เพราะมีพาหุสัจจะ ทั้งสิบเนี่ย ถ้าละได้หมดและปฏิบัติได้ครบสิบห้าข้อละสิบปฏิบัติสิบห้า เป็นพระอรหันต์ อ่าทีนี้ มาดูชนิดอรหันต์ แม่ปฏิบัติธรรมดีกว่า เดี๋ยวมันจะเข้าลึกเกินไป ฮะ เอาสุดท้ายอ่ะสุดท้ายอ่ะ อ่า อรหันต์เขามีสองก็มีสี่ก็มี สองก็คือสมถยานิ สมถยานิคืออรหันต์ที่สำเร็จด้วยกำลังแห่งฌานสมาบัติและสมถะเรียกว่าสมถยานิอรหันต์พวกนี้จะแสดงฤทธิ์ได้เช่นอรหันต์เตวิโชชระพิญโยปฏิสันธิภปัตโต สามพวกนี้แหละเป็นอรหันต์ที่เกิดจากสมถยานิ ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือ วิปัสสนาญาณิ คืออรหันต์ที่ได้จากองค์ปัญญาล้วนๆมีอารมณ์ฌานเบื้องต้นเล็กน้อยเช่น เอ่อเขาเรียกว่าสมาธิเล็กๆน้อยๆคณิกะสมาธิหรือปฐมสมาธิเรียกว่าปฐมฌาน เป็นพื้นแล้วก็เจริญปัญญาอรหันต์พวกนี้เนี่ยเรียกว่า สุขวิปัสสโกแสดงฤทธิ์ไม่ได้แต่มีปัญญามาก ปัญญามากถึงขนาดว่ารู้ใครแสดงธรรมอะไรถามอะไรบอกอะไรตอบได้หมด เพราะฝึกปัญญามาล้วนๆไงจะถามธรรมะข้อนั้นบทนั้นคัมภีร์เล่มใดตอบได้เกลี้ยงหมด เพราะเป็นอรหันต์สุขวิปัสสโก ทีนี้มาดูกันว่าสุขวิปัสสโกมีอะไรบ้างไม่มีญาณวิเศษ นอกจากรู้การทำอาสวะให้สิ้น อานิสงส์จากการปฏิบัติวิปัสสนาคือเจริญปัญญาอย่างเดียว เตวิโช คือเตวิชะผู้นี้จะต้องบำเพ็ญสมถะแล้วได้วิชาสามเรียกว่าบุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ จุตูปปาติญาณรู้การเกิดของสัตว์การการเกิดและการอุบัติของสัตว์ อันเกิดจากการเข้าใจในกฎแห่งกรรมอย่างแท้จริงจึงรู้เหตุการณ์ที่จะเป็นไป และสามอาสวัคยญาณรู้การดับกิเลสของตน นี่คืออรหันเตวิโช ได้วิชาสามอย่างระลึกชาติรู้การเกิดการตายของสัตว์จุตูปปาติญาณ รู้การอุบัติ และก็อาสวัคยญาณรู้ว่า ชาติสิ้นแล้วอาสวะเราหมดแล้ว กิเลสเราไม่มีหมักดองอยู่ในสันดานแล้วอรหันต์ชลพิญโยพวกนี้ต้องได้วิชาหก เช่นหูทิพย์ตาทิพย์ เอ่อคนที่ได้ชระพิญโยมีอยู่องค์เดียวที่ได้รับยกย่องจากพระศาสดาว่าเป็นเอตทัคคะคือพระอนุรุทธะ เป็นผู้ที่รู้วิชาหกได้อย่างช่ำชองเชี่ยวชาญชำนาญใครจะถามอะไรท่านตอบได้ในที่มุงที่บังจะมองทะลุลงไปถึงใต้บาดาลขึ้นไปบนยอดเจดีย์ท่านรู้หมด เรียกว่าท่านชื่อว่าพระอนุรุทธะเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านมีตาทิพย์ คือสามารถมองเห็นในโลกทั้งสามได้มองเม็ดดังดังมองเม็ดมะขามในมือ ท่านเปรียบไว้อย่างนั้นเลย มีทิพย์ประโสตคือหูเป็นทิพย์แม้นพระพรหมคุยกันนะ หูท่านก็ฟังได้ เออ กูฟังไม่ได้หรอกพรหมพรหมไทยปิงคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ มีทิพย์ประโสตกูไม่ใช่อรหันต์กูไม่ชาติสุดท้ายกูยังเติบต่อไปอีกชาติชาติหลายชาติ เออมีวิธีแสดงฤทธิ์เรียกว่ามโนยิทธิ เสกให้เป็นตัวอะไรเป็นคนคนใดไปได้ตามเหตุตามปัจจัย นะแยกจิตออกจากร่างเข้าร่างนู้นเข้าร่างนี้หรือไม่ก็แยกจิตออกมาเป็นเป็นหลวงปู่หนึ่งหลวงปู่สองหลวงปู่สามหลวงปู่สี่หลวงปู่ห้าถอดร่างอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่ามโนยิทธิ แล้วก็ ทายใจคนได้เรียกว่าเจโตปริยญาณรู้จักใจมนุษย์ เขาคิดอะไรวิเคราะห์อะไรคำนวณอะไร ถ้าทายใจได้ก็ต้องไปถามว่าแยกร่างได้ไหมถ้าแยกร่างได้ก็ต้องถามว่าตาทิพย์มีไหมหูทิพย์มีไหมนะเพราะเดี๋ยวนี้คนมั่ววิชานะ เอาละหอยสมัยนี้มั่ววิชาอวดอ้างว่าทายใจแต่แยกร่างไม่ได้เอาอย่างนั้นไม่ใช่แล้วนั่นอรหอยแล้ว กูก็ทายใจมึงได้มึงว่ากูทายใจพวกมึงได้ไหม โอ้ไม่รู้จะทายไปทำไม เออทายใจมันเรื่องจิ๊บจิ๊บมากเด็กปหนึ่งก็ทายได้ อ่ะบุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติแต่หนหลังไม่ใช่ชาติหลังอย่างเดียวนะ ชาติหน้าก็ระลึกได้ชาติที่สามพันร้อย สามพันร้อยชาติก็ระลึกได้ แต่เอาเราหอยสมัยนี้เขาระลึกได้แต่เฉพาะ ชาตินิดๆที่จะระลึกได้ก็ต้องนั่งรถเบนซ์มาถึงระลึกได้ถ้านั่งรถอีแตนมาไม่อยากระลึกเสียเวลาระลึก อาสวะขยญาณญาณที่ทำให้อาสวะกิเลสมันหมดสิ้นไป อ่ะ ต่อมา อรหันต์ประเภทสุดท้ายปฏิสัมพิ ทิพัตปัตโต ปฏิสัมพิพัตปัตโตคือผู้บรรลุ อภิ ปฏิสัมพิทาสี่คือแตกฉานในความรู้สี่อย่าง ได้แก่อัฏฐปฏิสัมพิทาความแตกฉานในอัตพยัญชนะทั้งปวงคือเรื่องทั้งหลายที่อยู่ในคัมภีร์ในตำราเนี่ยพระอรหันต์ผู้ได้รับเอตทัคคะเรื่องนี้คือพระมหากัจจายนะ เพราะท่านเป็นผู้ช่ำชองเชี่ยวชาญในการแจกธรรมกระจายธรรมสรุปธรรมบรรยายธรรมแล้วก็พระอนุรุทธะเอพระราหุล ราหุลแต่ท่านก็ไม่ได้รับเอตทัคคะนะก็ขอไปราหุลเป็นผู้รับเอตทัคคะเพราะเป็นผู้ช่ำชองเชี่ยวชาญในการเรียนรู้แต่พระมหากัจจายนะเป็นผู้กระจายธรรมบรรยายธรรมได้รับการยกย่อง ความแตกฉานในอรรถธรรมะปฏิสัมภิทาความแตกฉานในนิรุตคือรู้ทุกภาษาแม้แต่ภาษาเดรัจฉาน งูพูดว่าอะไรจิ้งหรีดร้องเสียงเสียงอย่างนี้ต้องการอะไรแม้ที่สุด นกต้นไม้ใบหญ้ามันมีภาษาของมัน เรียกว่านิรุตสมาบัติรู้ได้เฉพาะไม่ใช่ภาษามนุษย์ แม้นภาษาเทพพรหมมารเดรัจฉานและสรรพสัตว์ก็รู้ได้หมด ปฏิปฏิสัมภิทาเอ่อปฏิญาณปฏิสัมภิทาปฏิภาณปฏิสัมภิทา คือตอบปัญหาได้ทุกเรื่อง ทุกเรื่องที่เข้ามาไม่ว่าจะยากสุดหรือง่ายสุดก็สามารถจะอธิบายขยายความย่นย่อย่อย่นลงได้พระอนุรุทธะไอ้พระราหุลกุมารหรือพระมหากัจจายนะและพระมหากัจจายนะจึงได้รับยกย่องว่าเป็นผู้เลิศในทางปฏิสัมภิทา เพราะสามารถจะกระจายแยกแยะธรรมะ ตอบปัญหาธรรมแม้แต่เรื่องโลกเรื่องคดีความตอบได้เกลี้ยงแต่อาตมาไม่ใช่อรหันต์นะไม่ใช่ อานิสงส์จากการปฏิบัติสมถะและเล่าเรียนตึกตรองทรงจำซึ่งพระธรรมวินัยที่พระศาสดาทรงสอนนี่แหละ จะทำให้เป็นผู้มีปัญญาแตกฉาน เป็นอรหันต์ขั้นปฏิสัมภิทา ทั้งหมดนี่คืออรหันต์สี่จำพวก ลองไปเทียบดู เดี๋ยวจะซีหลอกแจกแล้วลองไปดูที่ว่าอรหันต์เราเหมือนองค์ไหนเหมือนประเภทไหนมั่งหวา